เพราะฉะนั้นสองอย่างอย่าลืมนะครับ ตัวนี้คือ พลายมงคลนะครับพลายมงคลตัวนี้พลายมงคลอยู่เพชรบูรณ์ชื่อฟาร์มอะไรเนาะ ทีสยามควายไทยอยู่เพชรบูรณ์นะครับ ตัวนี้พลายมงคลเป็นลูกของเจ้าคชสาร กับแม่สายอุทัยนะครับ ก็ตัวนี้ก็ ถ้าขึ้นสไตล์ว่าสายคชสารหรือสายเจ้า ทองตีนโตหรือทองอ่อนโป๊ตก็จุดเด่นคือเรื่องกระดูกแข้งขาครับ กระดูกแข้งขาใหญ่ กระดูกใหญ่แข้งขาใหญ่ ความหนาความลึกของลำตัวนะครับ อันนี้จุดเด่นของ สายจมูกนโป๊ตนะครับ พ่อคือเจ้าคชสารเนาะแต่คชสารก็ถือว่ายักษ์ใหญ่นะพ่อยักษ์ใหญ่เป็นควายของกำนันโป๊ตใช้คุ้มฝูงอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับติดต่อถ้าสนใจพันธุกรรมของเจ้าพลายมงคล ติดต่อที่ทีสยามควายไทยเพชรบูรณ์นะครับ ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยครับผม
สนับสนุนโดย หัวเชื้อจุลินทรีย์ไมโครเบส ช่วยดับกลิ่น ลดแมลงวัน ไร้สารตกค้าง ทางเลือกใหม่ให้กับชาวเกษตรกร